ลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ดาวเสาร์เป็นดาวหุ้นส่วนและผู้ช่วยเหลือ ย้ายเข้าภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง ที่เคยหัวเดียวกระเทียมลีบ ไม่มีคนช่วย ไม่มีคู่คิด จะได้มี จะมีที่ปรึกษาดีๆ แม้ดาวผู้ใหญ่จะอยู่ในภพวินาศ ดาวพวกพ้องเป็นเกษตร แต่ก็อยู่ในภพวินาศผู้ใหญ่ไม่ช่วย แต่จะมีคนนอกวงการการงาน หรือคนที่คาดไม่ถึงยื่นมือเข้ามาช่วย ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้น เดือนนี้ดาวการงานอยู่ในภพการเงิน ดาวการเงินอยู่ในภพที่ดี ก่อนย้ายเข้าภพวินาศ แต่ไปกุมกับดาวคู่มิตรใหญ่ งานมั่นคง แก้ปัญหาได้ เงินเข้ามาแล้วก็ออกไป แต่ก็หาได้ใหม่ ดาวมรณะเป็นเกษตร ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทับลัคนา เจ็บป่วยให้รีบรักษาจะหายไวค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวเสาร์จะย้ายเข้าราศีมีนในวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2568 และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 22 สิงหาคมปีนี้ ดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่ เมื่อย้ายก็จะส่งผลกระทบต่อทั้ง 12 ลัคนาราศี คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกรกฎลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากรกฎ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวหุ้นส่วน ดาวคู่ครอง คนรัก ดาวผู้ช่วย ซึ่งก่อนหน้านี้สถิตอยู่ในภพเรือนมรณะ เป็นภพเรือนเสียหายทำให้ในเรื่องของความรักก็มักจะมีปัญหา มีความแห้งแล้ง หรือว่าการทำงานอะไรต่างๆ มันไม่ค่อยมีผู้ช่วยเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีคู่คิด ไม่ค่อยมีที่ปรึกษา ทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยเราจะละเอาไว้ก่อนนะคะจะยังไม่ได้ไปแตะตรงนั้นมากนักเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีดวงความรักทำแยกเอาไว้ให้เป็นคลิปดวงความรักล้วนๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเรื่องความรักของชาวกรกฎตรงนั้นกับการที่ดาวพระเสาร์ย้ายและดาวความรักย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีแหละในคลิปนี้เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการงานการเงินก่อนเพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์จะไม่ได้อ่านไปในเรื่องของการเป็นคู่ครองความรักนะคะแต่จะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนหรือว่าตัวช่วยหรือว่าผู้ช่วยหรือว่าคู่คิดซึ่งคู่คิดจะมาในรูปแบบของคนรักก็ได้หรือจะมาในรูปแบบของอาจจะมีทนายมีที่ปรึกษามีเพื่อนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาทางด้านการงานคือเมื่อดาวพระเสาร์ย้ายเข้าอยู่ภพเรือนนี้ก็จะเป็นภพเรือนที่ทำให้คุณมีตัวช่วยมากขึ้นอย่างไรก็ตามดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวโทษทุกข์นะคะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนนี้เนี่ยเป็นภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองก็จริงอยู่แต่เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวบาปพระเคราะห์เนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ช่วยแบบฟรีๆอะค่ะก็มันมีเรื่องของผลต่างตอบแทนเหมือนกันนะคะก็คือเข้ามาช่วยเหลือเราเราก็ต้องช่วยเหลือเขากลับคืนด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะบางทีมันไม่ได้ดูว่าจะมีคนมาเอาเปรียบเราหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือเพื่อหวังหลอกลวงในภายหลังนะคะแต่เป็นเรื่องของการที่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเขารู้สึกว่าเขาช่วยเราได้เขาก็หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแต่เขาก็หวังว่าเราจะต้องช่วยเหลือเขาตอบในบางจุดเหมือนกันซึ่งก็ดูว่าคุณก็มีศักยภาพที่จะช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยตอบกันไปต่างตอบแทนกันไปแบบนี้ค่ะ ในเดือนนี้นะคะดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวที่ดีเป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่แล้วก็เป็นดาวผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนเสียหายและเป็นภพเรือนวินาศซึ่งแปลว่าปิดบังซ่อนเร้นอึดอัดคับข้องใจกดดันดังนั้นหน้าที่การงานเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ผู้ว่าจ้างหรือว่าลูกค้าที่คอยกดดันคุณอยู่ที่อยากให้คุณพัฒนาตัวเองหรืออยากให้คุณมีสินค้าและบริการอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะการงานมี challenge นะก็คือเจ้านายหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขามี demand ที่สูงขึ้นในแง่ของการที่จะจุกจิกหน่อยอะค่ะเรื่องเยอะเรื่องมากนิดหนึ่งแล้วก็เมื่ออยู่ในภพเรือนนี้เนี่ยผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดที่ช่วยเหลือไม่ค่อยได้เพราะว่าถูกปิดบังซ่อนเร้นผู้ใหญ่อาจจะเลิกเอื้อเอ็นดูแล้วหรือยังเอื้อเอ็นดูอยู่แต่ว่าอาจจะหมดอำนาจหรืออยู่ในจุดที่เจ็บป่วยเลยไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือคุณได้เต็มที่คุณก็ต้องไปหวังผู้ช่วยในด้านอื่นซึ่งบางทีผู้ช่วยของคุณที่มาจากดาวพระเสาร์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่นอกเหนือจากที่คุณเคยคาดเอาไว้ก็ได้ไม่ได้อยู่ในวงการการงานของคุณด้วยซ้ำนะอาจจะเป็นวงการอื่นๆเลยแต่มีโอกาสที่ได้เจอในช่วงเดือนนี้เนี่ยมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทับลัคนาดาวการงานที่เคยทับลัคนาเนี่ยย้ายแต่ก็ยังย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ดีเป็นภพเรือนการเงินดังนั้นคุณก็จะมีโอกาสในการที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ในหลายทิศทางมีโอกาสที่จะพบปะผู้คนมากมาย ดาวแห่งการพบปะเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่เป็นเกษตรแต่เป็นภพเรือนเสียหายนะคะนั่นแปลว่าคุณจะต้องเหนื่อยกับการที่จะต้องออกไปพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาจะเจอผู้คนใหม่ๆเยอะและต้องสกรีนดีๆจะมีทั้งคนที่อยากจะเข้ามาเพื่อหวัง take advantage และมีคนที่เข้ามาเพื่อหวังที่จะช่วยเหลืออย่างจริงใจแต่ ก็ต้องมีผลต่างตอบแทนให้เขาเหมือนกัน คุณจะเจอบางทีเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในวงการการงานของคุณนะ อาจจะฉีกออกไปบ้างนะคะ เอาตัวเองไปอยู่ในพวกงานสังคมงาน networking ที่มันดูเหมือนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการงานของคุณ แต่จริงๆแล้วคุณจะได้ไอเดียใหม่ๆ คุณจะพบปะผู้คนใหม่ๆ ผู้คนเหล่านี้เนี่ยอาจจะมาช่วยเหลือคุณโดยที่คุณไม่คาดคิดก็ได้ ช่วยเหลือการงานของคุณที่มีปัญหาอยู่นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นการรู้จักคนในหลากหลายวงการเอาไว้เนี่ยจะดีมากสำหรับคุณในช่วงนี้ ดาวแห่งความสำเร็จเนี่ยอยู่ในภพเรือนการงานนะคะ หยิบจับอะไรเนี่ยมันก็สำเร็จแหละเพียงแต่ว่ามันจะต้องเจออุปสรรคปัญหาไปก่อน เพราะว่าคุณจะเจอกับเจ้านายลูกค้าผู้ว่าจ้างที่ค่อนข้างจะเรื่องเยอะเรื่องมากเป็น perfectionist ค่ะ ทางด้านดาวการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกอยู่ในภพเรือนที่ดี เงินหลั่งไหลเข้ามาหลายทิศทาง มีโอกาสที่จะมีงานเสริมได้เงินเพิ่ม แต่ครึ่งเดือนหลังย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายเป็นภพเรือนวินาศก็แปลว่าก็ไหลออกไป มีรายจ่ายเยอะแยะนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วย เพราะว่าดาวมรณะเป็นเกษตรแล้วเนี่ยมรณะก็เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพพอเป็นเกษตรก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่จะเจ็บป่วยนะคะ อย่างไรก็ตามเดือนนี้เนี่ยคุณมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมลัคนา ถ้าเจ็บป่วยนะคะ บุญเก่าจะช่วยหนุนนำให้คุณหายเร็วแต่ต้องดูแลไม่ใช่เจ็บป่วยแล้วให้มันหายของมันเองได้นะคะ เพราะว่าดาวการเงินเข้าสู่ภพเรือนเสียหายมันมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงิน ก็ใช้เงินไปด้วยการรักษานะจะรักษาแพงอะไรคุณก็มีเงินรักษาแหละเพราะว่าคุณหาเงินเอาไว้ตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วครึ่งเดือนแรกการเงินมันอู้ฟู่ขอแค่ว่าคุณอย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายในช่วงครึ่งเดือนแรกเก็บเอาไว้บ้างครึ่งเดือนหลังมันอาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของสุขภาพแต่คุณจะเจอหมอดีจะได้ยาดีก็ทำให้หายเร็วค่ะเจ็บป่วยต้องรีบรักษานะคะอย่าค้างคาต้องรีบรักษาในช่วงเวลาที่ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ดาวมรณะจะยังเป็นเกษตรไปอีกเนิ่นนานแต่บางช่วงบางจังหวะเนี่ยดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดาวประจำตัวเอ่ยนะคะหรือดาวดวงอื่นๆที่เข้ามาช่วยเนี่ยก็ทำให้ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องเจ็บป่วยบ้างเนี่ยมันก็รักษาหายได้เร็วเพียงแต่ว่าอย่านิ่งดูดายอย่านิ่งนอนใจเท่านั้นเองค่ะ เดือนนี้ถ้าคุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะถึงแม้ว่าการงานมันจะมีอุปสรรคปัญหาก็ดูว่า 1 คุณมีตัวช่วยคุณมีคู่คิดนะ 2 ศักยภาพของคุณก็สูงอยู่ทำให้คุณสามารถแก้ไขอุปสรรคปัญหาการงานไปได้ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่จะไม่ได้ช่วยก็ตาม ส่วนเพื่อนร่วมงาน อาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่มองว่าคุณเป็นศัตรูคู่แข่งบ้างนะแต่ว่าในช่วงปลายเดือนดาวเพื่อนร่วมงานจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีเนี่ยคนที่เขาเคยมองคุณเป็นศัตรูคู่แข่งเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาอาจจะลามือไปเองหรืออาจจะพลิกกลับมาจากศัตรูเป็นมิตรก็เป็นไปได้ ทางด้านลูกน้องดาวลูกน้อง อยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือนดังนั้นลูกน้องก็เป็นมือซ้ายมือขวาช่วยเหลือคุณได้ค่ะ สำหรับในเรื่องของโชคลาภดาวโชคลาภอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะแต่ว่ามีมาตรฐานอ่อนแรงดังนั้นโชคลาภจะไม่ได้โดดเด่นในแง่ที่ว่าจะได้ถูกหวยรวยเบอร์หรือได้เงินก้อนโตนะแต่ว่าโชคลาภอาจจะมาในรูปแบบของหน้าที่การงานอย่างเช่นได้งานเสริมแล้วก็ได้เงินเพิ่มหรือว่าอย่างเช่นอูจะแย่จะแย่และการงานมันมีปัญหาก็จะมีตัวช่วยเข้ามาถือว่าเป็นโชคดีในหน้าที่การงานที่มีคนมาช่วยเอาไว้ทันหรือถ้าเกิดว่าเราทำงานอะไรบางอย่างผิดพลาดแล้วเราโอเวอร์ลุกไปเนี่ยมันก็จะมีตัวช่วยที่เข้ามาบอกแล้วว่าตรงนี้เราพลาดไปนะก่อนที่งานนั้นจะไปสู่เจ้านายก่อนที่งานนั้นน่ะจะไปสู่ลูกค้าเราแก้ไขได้ทันอันนี้ถือว่าเป็นโชคลาภในหน้าที่การงานที่ดีค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงานได้ไพ่2ไม้เท้า2ไม้เท้าเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าการงานน่าจะราบรื่นแต่เราต้องมาดูไพ่จบไพ่สรุปด้วยได้ไพ่5ดาบคือไพ่ของอุปสรรคปัญหาดังนั้นจริงๆแล้วการงานไม่ราบรื่นหรอกค่ะมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขจัดการแต่การที่คุณได้2ไม้เท้านั่นแปลว่าคุณไม่ได้จัดการอยู่คนเดียวคุณไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบมันมีตัวช่วยมันมีคนเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นคู่คิดเป็นที่ปรึกษาหรือมาช่วยงานคุณเลยด้วยซ้ำเนี่ยที่ทำให้คุณสามารถฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาการงานไปได้การงานมันก็จะราบรื่นขึ้นหลังจากที่คุณมีตัวช่วยมาแก้ไขอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานค่ะ ในตำแหน่งของการเงินได้ไพ่2เหรียญนะคะ2เหรียญคือการหมุนเงินก็แปลว่าเงินเข้าๆออกๆตามลักษณะดวงดาวนั่นแหละค่ะอยู่ในภพเรือนที่ดีเงินก็เข้าอู้ฟู่อยู่ในภพเรือนเสียหายก็มีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกไปหรือจริงๆแล้วมันอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับพวกข้าวของแตกหักเสียหายก็ได้นะคะการที่ดาวมรณะเป็นเกษตรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างเดียวแต่เกี่ยวกับเรื่องพวกข้าวของใหญ่ๆแตกหักเสียหายต้องจำเป็นไปเสียเงินซ่อมตรงนั้นก็มีแต่ว่าดาวการเงินน่ะเมื่อย้ายไปอยู่ในภพเรือนเสียหายเขาไปเจอกับดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะดังนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีรายจ่ายให้ต้องหมุนออกไปมันก็ยังมีรายรับที่หมุนเข้ามาอยู่ดีมันเข้าๆออกๆหน่อยแต่ก็ดูว่าเป็นการหมุนเงินที่โฟลว์นะคะไม่ได้ดูว่าติดขัดอะไรค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภได้ไพ่1ไม้เท้า1ไม้เท้าอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์แบบฟลุกๆหรือว่าได้เงินก้อนโตนะคะแต่1ไม้เท้าก็เป็นไพ่ดีแล้วก็เป็นไพ่การงานด้วยก็ไปสัมพันธ์กับดวงดาวที่ว่าดาวโชคลาภไปอยู่ในภพเรือนการงานดังนั้นโชคลาภของคุณในเดือนนี้จะมาในลักษณะของความโชคดีในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นการงานที่ติดขัดมีปัญหามันก็จะมีตัวช่วยหรืออาจจะได้โอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของงานเสริมที่ทำให้ได้เงินเพิ่มค่ะ และไพ่จบไพ่สรุปอย่างที่บอกไปนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งอุปสรรคปัญหาแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ก็ไม่ได้กลัวปัญหานะเป็นคนที่ชอบ challenge ชอบความท้าทายด้วยซ้ำปัญหาเข้ามาก็ไม่เป็นไร เราก็มีความมั่นใจอะว่าเราก็มีศักยภาพมากพอที่จะแก้ไขปัญหาไปได้ โดยเฉพาะเดือนนี้พอเรามีตัวช่วย เรามีผู้ช่วย เรามีคู่คิด เรามีที่ปรึกษาเนี่ยเราก็มั่นอกมั่นใจมากขึ้นว่าเราจะพร้อมลุยพร้อมสู้กับคู่คิดกับที่ปรึกษาของเราเนี่ยเพื่อที่จะนำพาตนเองแล้วก็นำพากิจการการงานเนี่ยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รู้ว่าคุณจะมีพลังลบอะไร การที่คุณมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทับลัคนาของคุณเนี่ยคุณก็ยิ่งมีพลังบวกใหญ่ ปัญหาเป็นเรื่องของความท้าทาย เป็นเรื่องของการที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มได้พัฒนาตนเอง มากกว่าจะทดท้อคิดว่าเดือนนี้คุณไม่ทดท้อแต่ถ้าจะท้ออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เพราะว่ามันมีเกณฑ์เจ็บป่วยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ของการเอาชนะนะ ดังนั้นเชื่อว่าคุณก็จะไม่ได้นิ่งดูดายหรอก ถ้าเกิดว่าคุณเจ็บป่วย คุณก็รีบรักษาแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณรีบรักษาคุณก็จะหายเร็วค่ะ
ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ